จะมีคำนะครับภาษาอังกฤษคือ talk switch คือคำที่มันลิ้นพันกันอะขอของนิดนึงนะครับ อยากตอนแรกถามแล้วกำลังหิวพอดีนะฮะ มาจิตาเนห้ามขายเว้ยเว้ย เดี๋ยวเล่นอีกสองพันพอละเลิกกินเอง เลิกเลิกเลิก ใครคิด สวัสดีครับ อีกหนึ่ง อี พี กับ The Charisma ครับเสน่ห์ร้ายนายไอดอลนะครับ รายการของเราเนี่ยวันในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่ารูปแบบก็เปลี่ยนไปเนาะไม่ได้ทำมานานนะสำหรับ อี พี ก่อนๆที่เราทำมาเนี่ยก็เว้นระยะมาพอสมควรครับ อี พี นี้ครับ โชคดีอีกแล้วนะครับ วันนี้เนื่องจากเรามีถ่ายงานเนาะเราก็เลยได้นะครับ เป็นโมเดลนะครับที่เป็นระดับอินเตอร์มาบ้างนะครับ จากฝั่งเกาหลีนะครับเที่ยวนี้นะครับ คือน้องยางดอนวอนครับ
안녕 สวัสดีครับสวงขาวเป็นคนเกาหลี
แต่พูดไทยได้นะครับ
พูดไทยได้นิดหน่อยครับ
นะครับ และที่อยู่ข้างๆวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้มาช่วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องมานั่งเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยอีริกรูนนะครับ หรือพี่เอกนะครับไมเอกนะครับ
สวัสดีครับ
ก็คือเป็นตากล้องของเราในวันนี้ เดี๋ยวจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ โอเค อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับ น้องวอน
ผมคิดว่าวันนี้ก็หนึ่งปีดีกว่า
หนึ่งปีดีกว่า
เพราะว่า
จริงๆอยู่มากี่ปี จริงๆอยู่มากี่ปี
จริงๆหกปีอ่ะ
จริงๆหกปี แต่ผู้ไทยไม่แข็งแรงก็เลยบอกว่าหนึ่งปี
เออใช่พูดไทยไม่เก่งอ่ะ
แล้วตอนนี้มาทำมาหากินอะไรอยู่ที่เมืองไทยครับ What do you do for living?
อืมทองหล่อ
ทองหล่อ ทำทั้งทองหล่อเลยเหรอ
ทองหล่อ
ทำร้านอาหารหรือเปล่าครับ Your business.
อ่า your business your business
อ่า my business อ่า my business ก็ Itaewon Korean bar สีลมซอยแปด
Itaewon Korean bar สีลมซอยแปดเปลี่ยนเป็นสำเนียงไทยให้ โอเคนะครับมาเมืองไทยครับ คิดว่าเจออะไรที่เมืองไทยที่มันแปลกประหลาดสำหรับเราบ้าง แล้วต่างจากที่เกาหลีโดยสิ้นเชิง
คนไม่เหมือน
คนไม่มา
ก็แล้วก็เกาหลีอะ ประเทศเกาหลีก็ไวไวมากแต่ว่าไทยแลนด์ก็ช้าช้า
ใช้ชีวิต slow life slow life slow life แต่เกาหลีต้องเดินแบบไม่ต้องทุกอย่างต้องทำเวลาหมด
เออเออ ยายา slow life แล้วก็ อ๋อหนาวมาก
หนาวมากไทยแลนด์น่ะเหรอ
ไทยแลนด์ไม่หนาวร้อนเกาหลี
อ๋อ ร้อนเกาหลีหนาวมากไทยแลนด์แล้วไทยแลนด์
เกาหลีหนาวมาก ร้อนดีกว่าผมชอบร้อน
ร้อนดีกว่าอ๋อชอบร้อนก็เลยอยู่มาหกปี
แต่ว่าคนไทยไม่ชอบ
ไม่ชอบคนไทยชอบหนาว ถ้าคนไทยไม่ชอบหนาวที่ดรีมเวิลด์อยู่ไม่ได้เมืองหิมะ
จริงเหรอผมชอบร้อน
อาหารอะไรที่ลองกินแล้วคิดว่าไปต่อไม่ไหวเลย กินไม่ได้แล้ว
อืม
อาหารไทยเนี่ย
ผักชีอะ
ผักชีเฮ้ยตอนนี้แพงมากเลยนะ
ผักชี
แล้วจริงที่ญี่ปุ่นกับที่แบบเมืองนอกแพงมากเลยนะคนกินเขาบอกว่ามันดีต่อสุขภาพ
อ่าใช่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 ครับแต่ว่า
healthy คิดอย่างไรกับรัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์
ลุงตู่ลุงตู่
พูดได้เหรอ
พูดได้ <laughs> ตอบพูดได้พร้อมกัน
ตอบดีๆนะ
พูดพูดไม่ได้
พูดพูดได้จริง
พูดได้ผมคิดว่า
เฉยเฉย
เออเฉย
เฉยๆโอเค
เป็นคำตอบที่กลาง
อยู่เป็นน้องอยู่เป็นน้องอยู่เป็นไม่น่าอยู่เมืองไทยมาได้หกปีระยะเวลาใกล้รัฐบาลเราเลยนะใกล้กับระยะเวลาของพลเอกประยุทธ์นะ
อืม กลัว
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 อาหารเกาหลีที่ชอบที่สุดครับ
อ่ะอ่ะเกาหลีอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อร้านอีเทวอนเออ
โอ้ ได้ดีขายของมีเมนูเด็ดไหมมีเมนูเมนูเด็ด
ก็เออ what
Secret Recipe
ชิคกิ้งก็โอเคอ่ะอ่ะ
อ่าไก่เกาหลีก็โอเค
ครับครับผมครับ
ใช่ไหมตอนนี้เปิดอยู่อาหารขายได้
ได้
ได้อะมีคนไปเที่ยวได้
ได้
โอเคอาหารไทยที่ชอบที่สุด
อืมอ่ะยองมาก
The best
ที่สุดก็อ่ะยำปูมา
ยำปูม้า
ยำปูม้า
ไปกินที่ไหนมา
ตลาดทุกหมดเลยแล้วก็
ตลาดทั่วๆไปกินยำปูม้ามา
จริงๆ street street food
street food อ่ะ
อร่อยมากกว่า
อ่าไทย street food ชอบกินเผ็ดไหมครับ
เผ็ดชอบ
แนะนำแหล่งท่องเที่ยวกลางคืนที่คิดว่าชอบที่สุดและได้เจอวอนแน่ๆยกเว้นอีเทวอนบาร์
ฮะ
<laughs> ที่ไหนเปิดตอนที่เปิดอยู่ว่าธรรมะธรรมโมเป็นคนดี
อยู่บ้าน ใช่ วันนี้ดูเน็ต Netflix
ดู Netflix เน้นชวนคนมาดู
เล ย
Netflix อย่างเดียว
ใช่
<laughs> สอนภาษาเกาหลีหน่อยถ้าเราจะด่าเพื่อนอะแล้วไม่ให้เพื่อนโกรธเกาหลีแล้วด่าว่าอะไร bad word
Bad word
เนี่ย
จนตอนนี้พูดหลงปกเหรอ
พวกเกาหลี <laughs>
ชิบชิบ ชิบะ
อันนี้ภาษาไทย
อีเหี้ย
ไม่ใช่ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลี
เอาภาษาเกาหลีเอาภาษาเกาหลี
ไอชิบะ
ชิบาย
อืม and and ภาษาไทยเหมือนกันเนี่ยสีแดงใช่ไหมสีแดง
ชีไปแปล ว่า สีแดง
สีแดง
สีแดงสีแดง
สีแดง
สีแดงคืออะไรสี แดง
red red red
red yeah
สีแดงภาษาไทยสีแดงสีแดงก็เหมือนกันภาษาเกาหลีก็
อ่าไทยสีแดง
เฮีย
อ๋อ
สีแดงแปลว่าเยี่ย
ไอ้สีแดงไง
อ๋อ
อืม
สีแดง
สีแดงแปลว่าเฮี้ยในภาษาเกาหลีอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เราด่าใครเราเจอเพื่อนแบบสีแดงอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะเราคุยกันมาพอบอกครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมนิดนึงแล้วกันนะครับทดสอบทักษะทางภาษานะครับจริงๆอะถ้าเป็นแบบแต่ก่อนก็จะเป็นช่วงแบบ ทดสอบตัวตนนะครับอ่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราอยู่ในสถานการณ์โควิดครับเราก็พยายามปรับให้มันแบบคือกลายเป็นว่าไม่มีรูปแบบรายการเลยนะครับนะครับเกมนี้ไม่ไม่มีชื่อครับกติกาของเรามีดังนี้นะครับก็คือเดี๋ยวพี่นะครับใช้คำว่าพี่ด้วย <laughs> แต่จริงก็เป็นพี่อะเนาะ ไม่เรียกลุงก็บุญแล้วจะมีคำนะครับภาษาอังกฤษคือ talk switch คือคำที่มันลิ้นพันกันอะในภาษาไทยนะครับให้วอนอ่ะอ่านถ้าวอนอ่านแล้วนะครับถ้าวอนอ่านได้ถูกต้องนะครับพี่ก็จะให้เอกนะครับกินของที่น้องเตรียมมา อ่ะ เรามีของที่ทำงานเตรียมมาแต่ถ้าวอนอ่านไม่ถูกนะครับวอนจะต้องเป็นคนกินเองนะครับมีทั้งแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษหลายคนบอกว่าอ้าวเอาเกาหลีมาอ่านภาษาไทยอย่างนี้เดี๋ยวว่าพี่ทำซับไตเติลให้เห็นไหมมีซับไตเติลให้อ่ามีเป็นภาษาคาราโอเกะให้นะครับภาวนาอย่าเขาอ่านถูกโอเคไหมท้วงติงได้ท้วงติงได้เดี๋ยวขอของนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น
อ๋อโอเคโอเค โอเค สู้
ผัก อย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ คนไทยกินไม่ได้
หมายความว่าไม่ได้นะครับคือหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นกินได้
คนไทยกินไม่ได้
กินได้ จริงกินได้
แต่ว่าเขากลัว
เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวจริงเขาชอบ
กินได้ไหม
เดี๋ยวลองเทสดูนะครับพร้อมไหมพร้อมจะเริ่มทีละคำนะครับให้วอนอ่านอ่ะทวนอีกครั้งแล้วกติกาคือกติกาโคตรแฟร์เลยนี่คือไม่ทำอะไรนะ
โอเค
ถ้า <laughs> อ่านได้
อืม
เอกกิน อ่ะถ้าอ่านไม่ได้นะครับวอนกินโอเค
วันกินโอเคครับ
นะครับ
อ่านไม่ได้อ่านไม่ได้
พร้อมเนาะ คำแรกตึง
อ่านไม่ได้หรอก อ่านไม่ได้
เด็กเล่นเล็กตัด
อ๋อ ได้เว้ย
เอามาแบบนี้
ลายจัดไปแบบนี้มากัน
แดงอยู่นะ
สองคนแข่งกัน
โอ๊ย
อย่าเรียกว่าการแข่งขันเลย
สู้สู้สู้กินกิน
ช่างภาพเราบอกว่ามาทำไมมาได้เรียกกูมาทำไม
เอามาแกงมากเลยไม่ชอบเลยอ่ะไม่ได้
หนึ่งชิ้นน่ะหนึ่งชิ้นต้องกินให้หมดนะ
หมดเลยเหรอพี่
หมดเลยหนึ่งอันคือหนึ่งชิ้น เคี้ยวด้วย หวานเป็นลมขมเป็นยา
คุ้ม
โหยหา ความรักความเมตตา
เดี๋ยว ทำไมสะใจ
อะไรอะไร คุ้มมาก
อีกอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเร็วๆนะครับโอเคนะครับเนี่ยเอกเป็นช่างภาพที่ดีมากเพราะว่าจริงอยู่กับเอกมาตั้งแต่แบบต้นเห็นงานเอกตลอดงานเอกดีมากเนี่ยเยอะสรรเสริญเยินยอพอเรียกเขามาแข่ง โอเคคำต่อไปคำต่อไป
ต่อไป
อ่ะนะครับ
ไม่ได้
หิมมากมายหลายหิบ หิบยกหิบหนี
เอาใหม่ขออีกที
หิมมากมายหลายหิบยกหิบหนี
อยู่มานานจริงอ่ะเก่งอ่ะเออใช่เนี่ยพี่ยังพูดไม่ได้เลย
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอเก่งเหรอ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
จัดไป จัดไป
เธอ เธอ
นี่เราก็ว่าคำนี้ก็ยากนะจริงอ่ะคนไทยยังออกเสียงไม่ได้เลยอ่ะบางทีอ่ะ
ผมมาก
ไม่เดี๋ยวเรียกคนอื่นมาออกเสียงใหม่เอ๊ะ
อ่ะผมอ่านได้
อ่า
กิน กินพี่อ๋อ
ใช่
อืมอืม
ต่อไปพี่โป
ไม่ได้ผม
ไอช่วยใช่ไหมได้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 เดี๋ยวหาคำหาคำก่อน
No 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 ไม่ได้
หาคำยากๆก่อน
สู้
อ้าวคำต่อมาครับคำนี้ ไม่รู้กล้องเห็นเปล่า อ่านเร็วๆสามครั้ง
ๆมาหันมาหาหมูเห็นหมูหูมา
เหมือนในเนี้ยไม้หับไม้ หับ
No no no
My hump, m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 y hump.
no no
ไม่ถูกไม่ถูก
ไม่
ไม่ถูก
มาหันมาหา
ไม่ได้อ่ะอันเนี้ย
หมูเห็นหูมา
มันคือคำว่าหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมานะครับ
มาหามาหาหมู
เห็นไหม
ในที่สุด
เห็นหมูหูมา
เชิญ
ไม่หรอ โอเค
ก็เห็นที่ตอนแรกถามแล้วกำลังหิวพอดี
มาชิตา
มาจิตาเนห้ามขายเว้ยเว้ย
อ๋อ
ครั้งแรกหวานเป็นลมขมเป็นยา ต่อไปห้ามคายถ้าคายกินสองชิ้น
โอเค
โอเคอ่ะคำนี้
아, 너무 힘든데?
เดี๋ยวให้กล้องดูก่อนครับตืดๆเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้จะเรียกข้างนอกกับทีมงานอีคิเมนมากินแทน
ลิงใหญ่ยกลำใหญ่เล็กลิงเล็กยกลำใหญ่ใหญ่
เออเก่งว่ะ ได้ด้วยอ่ะลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่
พี่โป
ใหญ่เดเดเ
ยกไปเลยทั้งถาดเลยครับผม
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ด
ช่วยนะจริงต้องเป็นหน้าที่เอก
ผมมากเลยอ่ะ คำเดียวไหว อืม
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 ขอน้ำพริกก่อนนะ
Smile.
พอละเลิก
แล้วเล่นเยอะนะ
เดี๋ยวเล่นอีกสองอันพอละเลิกกินเอง เลิกเลิกเลิก ใครคิดเอาคำต่อไป อืมคืนนี้ก่อน
สู้ๆนะ
อืม
สู้ๆภาษาเกาหลีว่าไง
화이팅!
ไปดิ
ซูชิชิชูชิกินชูชีกับซูซี
ไม่ได้
เฮ้ ย
เก่งว่ะ อ่ะเอกกิน ช่วยแล้วนะ
อ๋อขออันยากๆได้ปะ
อันยากๆใช่ไหม เอาอันนี้อันนี้อันนี้ เอาภาษาอังกฤษมั้งเนาะเปลี่ยนเดี๋ยวเราหาว่าเราแบบขี้โกงนะครับอ่ะให้ดูก่อนตึ้ง เอาออกเสียงครับ ห้ามอ่านนานสิต้องออกเสียงเลยสงสารเนี่ยเห็นไหมดูคนกิน <laughs> อ่านนานปรับแพ้นะปรับแพ้นะอันเนี้ยเปิดอีกทีนึงต้องอ่านเลยนะ
อ๋อจริงเหรอ
เออโอเคสามสี่
I show I saw I saw Susie sitting in a
ช้าไม่ได้ปรับแพ้ไม่ได้ไม่ได้ช้าเห็นไหมกินไม่ช้าก็ไม่ได้เอาไป
ห้ามคาย คำเดียวคำเดียวก่อนคำเดียวคำคำเดียวก่อนแล้วค่อยๆ
ห้ามคายค่อยๆกิน
Oh.
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายนี่เตรียมมาเยอะเลยพอกินเองกูเลิก
มาชิตะมาชิตะมาชิตะ
<laughs> อันนี้นะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายก่อนจบวันนี้ให้กล้องเห็นก่อนนะครับปั๊บเอาอ่าน
Ice cream, you scream, we'll scream for ice cream.
อ๋อได้อ่ะเออ ไม่เอกสิเอก เอกสิเอกยังไม่ได้เอกเลยเออ
ผมอีกแล้วเหรอ
No, last
ใช่
พี่โป
สามคน
อ่าสองโอเค
สามคน
โอเค
สองคน
ชอน
นี่เดี๋ยวต้องไปนี่ต่อนะนะครับ
ชอน ชอนเย้
คือจริงๆ เสียเวลาการกินมะระเนี่ย
อืม
สุดท้ายครับฝากผลงานหน่อย อยากติดตามวอน ไอจีอะไรอะไรยังไงบอกเขาเผื่อใครไปตามหาเนี่ยได้งงได้งานอย่างเงี้ยอืมเพิ่มเติม
วัน ไอ จี ก็ Y A N G D O N G W O N ยังดงวอนนะครับ
ยังดองวอน
ครับผม
ไอ จี Facebook มีไหมครับ
เหมือนกันครับ
TikTok
เหมือนกันครับ
เหมือนกันยังดองวอนหมดเลย Tinder มีไหม Tinder
ความลับ
ความลับเออแสดงว่ามีไปตามมัน ไปตามมันเองนะครับยังดอนดองวอนเนาะ ไอ จี TikTok Facebook ชื่อเดียวกันหมดนะครับเอาขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับน้องวอนวันนี้นะครับเนี่ยมากๆนะครับขอบคุณไม้เอกนะครับที่มาร่วมสนุกวันนี้นะครับขอบคุณเสื้อผ้าจากทีมเหมือนเดิมทีมบ๊อบบี้นะครับตากล้องของเราจากน้องเอกวันนี้ถ้าเป็นภาพนิ่งถ้าเป็นทีมของภาพเคลื่อนไหวก็จะเป็นทีมของคุณนุชนะครับส่วนเสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ครับขอบคุณน้ำพักน้ำแรงตัวเองหามาด้วยตัวเอง <laughs> ใช้เงินตัวเองซื้อเจ็บปวดแต่เสื้อผ้าวอนวันนี้เป็นทีมเรามี costume มาจัดเนาะบ๊อบบี้บ๊อบบี้นะครับขอบคุณอิคิเมนประเทศไทยนะครับรองพื้นสำหรับผู้ชายนะครับมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับขอบคุณ
ครับ ครับ
ซี ซี ที่ดูแลระบบหลังบ้านให้เรานะครับ วันนี้จบแค่นี้ไม่ไหวแล้วไปหาอะไรกินแก้ขมก่อนนะครับเจอกันใหม่เมื่ออยากทำแล้วก็เมื่อมีงานถ่ายก็ค่อยมาทำบ๊ายบายครับ
안녕
ยินดีต้อนรับน้องไรอันปัญญาแม็กเชนนะครับ
ครับ
วันนี้เกมของเราครับเรามีกติกาว่าเราจะให้น้องพูดคำราชาศัพท์ถ้าตอบไม่ได้ครับเราจะให้ทีมงานของเรานะครับเอาลิปสติกนี้นะครับอ่ะวันนี้เขียนหน้าน้องเขียนเบามาก
ไม่สนุกละ
ไม่สนุกแล้ว อ่ะร้านไหนร้านไหน
ร้าน
หมูกระทะไม่เอานะเอาที่เป็นแบบผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า
อ๋อหรือว่าสีลม
อืมคาวบอย
คาวบอยโอ
คาวบอย อ๋อซอยคาว
้
ความลับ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 
บอย พอแล้ว ข้างนอกตะโกนมาสิอ่านสิ
ซูฉิงชิงซูฉิงชิงฟูจิกับซูฉิง
ทำไมอ่านได้วะงงอ่ะเอกกิน